คน ไม่ทันแล้วเทลงไปแล้ว น้ำเรามีจำกัดเราไม่ต้องล้างเยอะ
เยอะเยอะเยอะเอามาเยอะเยอะ
เหมือนกันกับอันนั้นแหละ นิ้วหนึ่งเหมือนกับหม้อหุงข้าวแหละ
ไป โอ้ยพี่มันจะลุก เออ สามฟองพอไหมหรือสี่ฟอง
สี่ฟองแล้ว ทอดไข่ดาวไง ผงชูรส ใส่อะไรน่ะ
เกลือเกลือ เกลืออีสาน สมุนผงชูรส มันหอยไม่มีว่ะผัดกะเพราชอบใส่มันหอยมากเลย
อย่าใส่เยอะเด้อ น้ำปลาก็ใส่หรือไหม
เอาใกล้ๆเลย ไข่เจียว ไก่สับไหมใส่ไก่ได้ไหม
อืม อ๋อไม่ได้ซื้อหมูเหรอ
ไม่ไม่เอาไก่ แต่หมูอะไรอยากกินไก่กะเพราไก่ โอเค ก็ได้แค่นี้
ลมโอ้ของพี่มันไม่ลมเนาะ ร้อนไปใส่ อู้ เออ
เนี่ยน้ำไม่หมดเห็นไหมบอก ออกใหม่เข้าใหม่เอาแต่สั้นเลย ไข่ต้องสี่ฟองลืมไปเลย
ดูจะกินทอดน้ำมันเหรอ
เฮ้ย เรามันต้องไม่ perfect เหมือนอยู่บ้านเนาะเพราะว่า
เค็มแท้
ใช้อุปกรณ์เราถ้าเราไปอยู่ป่าจริงอ่ะมันจะอยู่ยังไง เสน่ห์ เสน่ห์ไข่เจียว จะหอม ปล่อยให้มันขึ้นฟูไปเลยครับ
ไม่เห็นหรอก มันใกล้เกิน
จะได้กินไหม จานจานจาน จานไม่มี อย่างเยอะล้วน
ไปแล้วครับ ไข่ไข่เจียวเป็นไข่คั่วไป
ไข่เจียวกรอบ โอ้ย
เฮ็ดหยัง
โอ้ย
สุกสัก ซื้อกินเด้อผมว่า
มือใหม่ตั้งแคมป์นี่เขาบอกมือใหม่ตั้งแคมป์ มันไม่เหมือนกระทะเนาะ เพราะว่าโอ้ยได้กระทะแล้วคันนี้ กลายเป็นไข่คั่ว กลายเป็นไข่คั่วไปแล้ว
Shopee ใจป้ำเติมเงินมือถือได้ฟรีทุกค่าย
เอาพอแล้ว
ถูกเหรอ
แค่โหลดแอป Shopee วันนี้
แล้ว
เปิดแอปกดรับของขวัญ Welcome Gift
สุกกว่านี้ก็คือไม่แล้วแหละเพราะว่ามันกลับไม่ได้แล้ว
เลือกเครือข่ายที่ต้องการ
แล้วเราจะเอากะเพราใส่
ใส่เบอร์มือถือ แล้วคลิกชำระเงินในราคาศูนย์บาท ง่ายๆแค่นี้โหลดแอป Shopee เลย
ไม่ต้องเอาอะไร
ดีนะยังเหลือไว้สองลูกอยู่
ถ่ายอะไรนอน ได้แล้วได้แล้ว นี่คือน้ำก็ว่า อะไรวะแก๊สนิดเดียวใช้ได้ หมดเฉยเลยวะนึกว่าจะหมดแล้วนั้นเขย่าดูนิดเดียวเองนะ ตอนนี้เราจบไป จบไปเมนูแรกนะครับไข่คั่วแล้วครับไข่เจียวเราการไข่คั่วไปแล้ว ก็อ่ะเมนูแรก
หกอีหลีป่ะ
โคตรได้ feel กับบรรยากาศกับเพลงนะครับผม feel มันได้ feel มันได้
เป็นหมดเลยเหรอ
หมดแล้วเหลือไม่ได้หรอก เดี๋ยวรอให้ เทียมกับพริกออกรสชาติก่อน รอให้กระเทียมกับพริกออกรสชาติก่อน ถุงยางอนามัย เหมือนถุงยางอนามัยไหม
ผ้าอนามัย
เพื่อนก็ เอามาทำกินได้ครับ เปลี่ยนบรรยากาศรสชาติอาหารก็จะเปลี่ยน
เอาถุงมือ
อันนี้เป็นร้าน เสือผาคนนี้ก็ไปอยู่คน อยู่ข้างหน้าคนเดียวเลยเจ๋งแต่ว่า
หมดหรือเปล่า
ทั้งหมดนะเพิ่งเปลี่ยนเปลี่ยนตอนนี้นะ อยู่ดีก็มันแบบหยุดๆไปอะ มันใส่ใกล้แล้วใกล้แล้ว ได้อยู่ได้อยู่ เพราะว่าคายน้ำพอดีไก่มันคายน้ำ ต้นเอาพอหรือยังอะ ประเด็นนะ
โอ้ยอย่างนี้แหละ
เขาเปิดไฟยังปิดไฟยัง
อืม
มันจะไม่ไหม้เหรอ ข้างล่างมันจะไหม้ไหม
บอ ไม่นิดนึงไม่เป็นไร
คือมันคายน้ำคือไก่คายน้ำ
มันได้ป่ะนี่กะเพราไก่
อืมน้ำมันค่อยอร่อย มันอย่างมันมัน เบียร์สักป๋องใน ไปจัดมาสั่งข้าวไปไป
จะจะเอาโอนใหม่เลยเนาะ เปลี่ยนยากได้ป่ะนี่
โอ้โหมึงก็แรงเกินของใหม่
อุ้ยมันต้องไฟแรง
ไปพึ่ง เกือบไม่คิวเลย หยุดก่อนก็ได้นะเพราะว่า นะครับปรุงครับ ใช้สัญชาตญาณในการปรุงนะครับ แล้วดมกลิ่น
ๆเบิดทันละ
โอ้ยเฮีย เห็นไหมไก่มันออกออกกลิ่นอยู่ไก่ ไก่มันยังมีกลิ่นเพราะไก่มันต้องสุกจริงๆ หาน้ำมันหอยอ่ะ ดูบรรยากาศ <laughs> ดูฟ้ามืดมาละไม่เรียกไม่รู้เลยว่าจะได้ขายอะไร
กินข้าวแล้วก็กลับบ้านครับ
โอ้ยทุกวันเลยมันเป็นอย่างนี้วะ ทุกวันก็ไม่ตกนะ ถึงเวลาขายของเป็นอย่างนี้ตลอดเลย
ล้างหรือยังน่ะ
ไหนล้างแล้ว ขี้ล้างแล้วหลายรอบแล้ว รอให้ไก่มันสุกมากๆกัน ไหน ไก่ยังมีกลิ่นเลย เจอใบกะเพราเราจบเลย ดูฟ้าดิ ไปต้น ถึงเวลาทำมาหากินเป็นอย่างนี้ตลอด ต้นจากที่บ้านนะครับไม่ได้ซื้อเลยทุกอย่าง ผ่านการกรองมาเรียบร้อย
พี่เอ๋ไม่ไม่ไม่ถึงไม่ถึงปีใหม่หรอก สิ้นปีนี้แหละ
ใจจะขาดแล้ว เดี๋ยวว่าจะ เกี่ยวเขาแล้วว่า จัดมีตติ้งแก๊งห้องแบบเล็กๆเฉพาะกลุ่มเราเนี่ยนะ ต้นว่าเนี่ยเอานากาทุ่งนาเลย เกี่ยวเขาแล้วเนาะ เอาหนาวอากาศหนาวแล้วนะ บ่เห็นยังเนี่ยขนาด เอาแบบไม่ชิมเลย ยังอร่อยเลยอะ บอกเลยบ่คุยแล้ว จบแล้วครับผม เฮ้ย ไม่มีของแถมไม่ยางมาใส่ตัว กระเพรายาง
นั่นเหนียวดี
นี่กะเพราแท้ๆไม่ใช่กะเพราใส่ถั่ว มันใหญ่ไหมวะ
ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ใส่ไปเลยไม่ทันแล้ว
เยี่ยม ซูมซูม ครับภาพนิ่งด้วย
รอแต่ข้าวนะครับ
เดี๋ยวมาดูข้าวฝีมือต่อต้นกันครับผม
เอา พอกินได้ครับ กินได้เลยเหรอ
กินเลยครับผม นี่มายัง บรรยากาศ สลัดนะ ข้าวนะครับไม่สนโลกเลย เรามาขายของ <laughs> เราตักข้าวกินเฉยเลย โอ้ยตักเยอะมา เยอะอยู่นะ
เยอะเหรอ
เยอะอันนี้ในช้อน
นี่ไงว่ากลัวกินไม่หมด
เอาเอาเอาอันนี้ของพี่อะไร พี่เอาอันนี้ดีกว่า เยอะเยอะ ไป โอเคครับกินข้าวด้วยกันครับผม กับบรรยากาศและเพลงสุดชิล โอป่าดงพงไพร
ข้าวพอทีเนี้ยกลับไม่มีพี่อิทหากลับกินเอง
เราจะให้ เต่าต้นชิมกะเพราฝีมือ แอดดูนะครับแอดต้องนะ เป็นไงครับ
โอเคครับ
ใช้ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
อืมแต่ไข่เนี่ยรสชาติก็ได้คิดว่าจะได้ไข่ แต่ว่า <laughs> สีอาจจะ เกรียมไปหน่อยนะ <laughs> ไข่สี่ฟองน่าจะเหลืออยู่สามฟองนะมันหก <laughs> อืม ไข่ยังไม่ชิมเลย
โอเคโอเค
ถือว่าเอาชีวิตรอดในป่าได้นะเดี๋ยวเราต้องไปเทสสักวัน <laughs> ขึ้นเขาสักวัน
ต้องอยู่กับตัวเองเสียที ลาลาลา ปล่อยใจลองไปตามสายลม ให้เดือนและดาว
สำหรับเพื่อนๆที่ชอบคลิปเรานะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตาม กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราได้ทำคลิปดีๆกันต่อไปนะครับผม
โอ้ยเตาก็ดูดดีว่ะ
กดแชร์เยอะนะครับผม และที่สำคัญติดตามแล้วอย่ากดลืมกด กระดิ่งนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปดีจากพวกเรานะครับขอบคุณมากนะครับผมเราเจอกันคลิปหน้าครับผม
ไปเดินทางลุยลุยมันๆนะครับผมเต่าน้อย โอ้ยสวยว่ะ
ติดติ๊กเกอร์ยาวไป
ติดเข้าไปยิ่งสวยเลยเนี่ย ไปข้างหน้าอีกต่อ ก็เห็นทุกมุม ใจอยากจะเรียนเจ็บไปเลยเนี่ย
รุ่นนี้รุ่นเปิดกูนะครับเขาเรียกว่ารุ่นบุกเบิก รุ่นตำนานรุ่นนี้จะหายากนะครับผมพิมพ์เนี่ย พิมพ์นิยมนะครับรุ่นนี้จะทำมาพิมพ์พิมพ์เดียว ต่อไปจะเป็นอีกโลโก้ใหม่ ไอ้มีรุ่นนี้คือสิบปียี่สิบปีข้างหน้าคือว่าเป็นมูลค่านะครับผม ส่งมอบสติ๊กเกอร์ให้น้องต้นนะครับผม คนแรกที่ได้รับสติ๊กเกอร์เต่าน้อยนะครับผมให้ไปสองครับเดี๋ยวติดรถป่าด้วยนะ นะ เอาดิเอาดิเอาดิ ถือสองอันดิเอ้ยคือนะ ตรงนี้จะสากกระแสหน่อย เฮ้ย หนึ่งสอง แกะเออแกะเลยแหละแกะเลยครับไปแล้วครับผมเต่าน้อยจะไปอยู่บนหน้ากระจกแล้วครับผม ติดเมื่อไหร่ลุยเมื่อนั้นครับรุ่นนี้อื่นนะครับนี่คือรุ่นแรกนะครับผม เอารุ่น
ทำนี่ไหม
เอาตรงนี้สวยเออนั่นแหละสวยเออนั่นแหละ โหมันต่ำไปเปล่า เออนั่นแหละเอาลงแล้วเอาลงแล้วลงเลยลงเลยเลย
เอ อ มันเบี้ยว
ฮะ
ทันแล้วครับ เต่าน้อยครับ
ไปแล้ว เป็นไงล่ะเต่าน้อย
อ่า